สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวริมทะเลสาบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวนอร์เวย์กัน วันนี้มาบ้านแวะมาบ้านเพื่อพ่อเพื่อนอัน <laughs> พูดผิดพูดถูก ไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลย สวยมากเลยแต่ข้างนอกนะดูดีดูดี สวยมากเลย ข้างหลังก็สวยนี่ข้างหน้าเป็นทะเลสาบโอ้ทุกคนถึงแล้ววิวสวยมากเลย ดูสิ น้ำไหลแรงมาก ทะเลสาบกว้างมาก โอ้ไหลไปนู่นเลย นี่คือบ้าน พ่อ บ้านเพื่อนพ่อ Albert บรรยากาศคือดีมาก อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้ากว้าง บ้านเพื่อนพ่อ Albert ก็จะหลังนี้ หลังสีเหลืองๆ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ก็จะเป็นโรงรถเหมือนกัน บ้านหลังนู้นก็ใช่ เพิ่งมาจากบ้านหลังนั้น บ้านหลังนี้ก็ใช่ น้ำแรงมากเลย ทุกคน เอ้า เฮ้ย ดูดิ กบ <laughs> ไป กบ โอ้อ๋อ นี่มันเป็นโขดหิน มันก็เลยแบบไหลเชี่ยวมาก คือน้ำไหลแรงแรง อืมนู่นนู่นนู่น ดีจอดพักกินข้าวกลางข้างทางเนี่ยมีโต๊ะเก่าๆ สวยมากเลย
ไปดูน้ำไหม ก็เห็น
ก้อนหิน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวัง be careful อันแบบ โอ้
แม่แม่ที่ไปทางนี้
พาทุกคนเดินมา Albert be careful โอ้ยยุง เอาคือยุง คือมียุง โอ้ย โอ้ยแม่น้ำทุกคน อุ้ยน้ำใสมาก ดูสิ โอ้น้ำใสมากเลย โอ้ลูกใหญ่อยู่ตัวนี้ คือมียุงว่ะ โอ้ยุงก็ตัวเบลเอกบักเอกบักอาก โอ้ยุง ยุง ฟาดคือยุง โอ้ตัว ลูกใหญ่อยู่ นี่นี่ แห้งใส่เสื้อรอ Albert ไปขึ้นไปกินข้าวลูก ยุงยุงไป ผึ้งขาลายสองดอก น้อยๆ ไปไปกินข้าวกัน But go to eating. What you make, Papa?
Water for cooking.
Oh, Daddy, you looking? Oh, mushroom.
เห็ด
โอ้ยอย่าเก็บเด้
แม่นี่เห็ด
โอ้ ขออนุญาตเก็บได้ไหมนี่
เห็ด
โอ้ย
แม่นี่เห็ด
แต่เราจะไปเที่ยวกันแหม
แม่นี่มัน
กำลังกินเลย
มีเห็ด
โอ้เห็ด
นี่ไม่ใช่เห็ดไหม
เห็ด โอ้ยกำลังกินเลยเด้นี่ ดอกนี้สวยมาก <laughs> โอ้ย แม่ทำหมูแดดเดียวมา โอ้ยขอโทษขอโทษ หมูแดดเดียวกับข้าวสวย มาปิกนิกกลางป่า อันบักคาม วัวดอตโตโมจิโต สวยมากเลยข้างนอก
Very dangerous. Maybe a plaster, no problem.
เออ <laughs> ได้ เออ กล้องแรกๆกล้องสั่น ตกว่ะ โอ้ โอ้จะแม่นขี่เร็วเนาะ นี่ให้ถ่ายก็บ่ สิถ่ายกวางให้เบิ่งว่าซั้นเห็นชิวเฉียด ขับรถเร็วเร็วบ่เป็นใจเลยตากล้องแล่น คนขับรถก็ได้ โอ้ยทุกคนดูบ้านหลังนั้นสวยๆอยู่บนเขา
Airplane there on the water?
Yeah
Is it?
Yeah โอ้เครื่องบินน้ำ
เอ๊ะ
เห็นเครื่องบินไหม
คนเป็นน้ำ
เออ โอ้ยไม่เห็นแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเป็น
Airplane yeah
Starting now.
โอ้ย ขับรถก็ได้นะสูไปนำบ่กูเบิ่ง
มันเป็นน้ำ
เขา Careful, Daddy. Slowly.
Driving fifty kilometers an hour.
น้ำมันโอ้ น้ำมันไหลลงจากหน้าผา
ให้ดีว่าจะมี
น้ำมันลงไหลลงจากภูเขา คน
thirty kilometers.
เราจะ go to the
ได้
อัน
Hmm?
อันทะ Daddy
Alta.
อัตตะ
No.
ที่เอคือ
อัตตะ เมืองอัตตะ นอประเทศนอร์เวย์ โอ้โอ้น้ำตกโอ้น้ำตก น้ำตก โอ้ beautiful
น้ำตก น้ำตกทางไหน
น้ำตกเมื่อกี้ไงเห็นไหม โอ้ยคนขับรถก็ได้เนาะสู โอ้โอ้โอ้ โอ้ อู้
Falling down very.
เออ ถึงโรงแรมกันแล้วทุกคน นี่โรงแรมที่เราจะพักคืนนี้ อันแบบ
แม่น้ำไหล
ครับ
นี่น้ำไหล
ไปเราไปเช็คอินกันเลย ไป
นี่ดู
ไป
นี่น้ำไหล
ไป ไปเช็คอินกันก่อน
โอ้หนูเล่นน้ำ
ไปเช็คอินกันเลย อันแบบ มาถ่ายรูปนะ
ไป
เข้ามาข้างในกันเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นไปหลบไปเช็คอินข้างหน้าก่อน นอนแล้วทุกคนรีวิว อันนี้
เอ๊ะไหล
เป็นผ้าเช็ดตัวที่แขวนเสื้อ นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ อาบน้ำ ก็โอเคอยู่ เก๋ๆ
ทีวี
เออ มีที่นอนทีวี มี นั่งเล่น กาแฟมีชา มีเครื่อง
อันนี้
ต้มน้ำร้อน แต่ไม่มีตู้เย็นเหรอ
เฮ้ย
ไม่มีตู้เย็น คือเป็นโรงแรมแบบเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก นี่ค่ะ ข้างนอก ข้างล่างก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง Everything Jingle Bell เวลากิน breakfast ต้องไปกินอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ นี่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  กิน breakfast ไปกินตรงนี้ แล้วก็จะมีร้านพิซซ่า
แม่ดูนี่
มี shopping mall ต่างๆ
ไม่กด
ดูนกสิเพื่อนๆ โอ้ยแบตก็ใกล้จะหมดจะถ่ายได้แค่ไหนเนาะ เห็นแอมเบิร์ดได้เนี่ย คนไม่ค่อยมีเลย อันนี้เป็นลานน้ำพุ ส่วนมากเขาก็จะนั่งดื่มกัน drink กัน ดอกไม้สวยมาก นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้ง เสื้อผ้าเอ่ย อะไรเอ่ยนี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นดูดินกนกนก บินโฉบไปโฉบมา นี่อยู่บนหลังคาก็มี ดูนก อากาศเย็นเย็นสิบแปดองศา อากาศกำลังดี Albert นี่ก็แบบสนุกสนาน running เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปต่ออีกเมืองหนึ่ง วันนี้เราขับรถมาเรามาแวะเมืองนี้ เมืองนี้ชื่อว่า ออ ออทา <laughs> ออทา ไม่ออกเสียงไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกันนะ <laughs> ออกเสียงไม่ถูกจริงๆ เสียงนกก็ร้องเจียวจ้าวเจียวจ้าว นกเยอะมากเลย อากาศครึ้มๆ ตรงนู้นเป็นภูเขา ตรงกลางระหว่างภูเขาจะเป็นแม่น้ำนะคะ ตรงนั้น สวยมาก เดี๋ยว พรุ่งนี้ไม่รู้ป๊าป๊าจะพาไปเที่ยวไหน มาถึงนี่ก็เย็นแล้ว Albert ก็ส่วนเสื้อลูกอยู่ในรถก็ไม่เอา เด็กน้อยมันไม่หนาว โอ้ดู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  โอ้บินกันแบบว่าสนุกสนานใหญ่เลย ห้องเราอยู่ชั้นสาม น่าจะห้องห้อง ห้องนี้มั้ง ครับครับ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออย่าผลักแม่สิลูก อันนี้ก็เป็นโรงแรมเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโรงแรม อันนี้ก็โรงแรมด้วยพิซซ่า อันนั้นปิดปรับปรุงมั้งนั่นน่ะเนาะ ปรับปรุง โอ้นก จะถ่ายได้เยอะไหมเนาะ มาเดินเล่นแค่นี้แหละเราก็จะ ขึ้น อยู่บนดิงกิ้งอะเนาะ อยู่บนดิงกิ้งอะเนาะ
You want to?
Up to you and I don't know.
You can go in.
โอเค
I don't know if Albert can go in there.
เออ I think no เออ เด็กเข้าไม่ได้ น่าจะเด็กเข้าไม่ได้ลืมไป
You see you can.
King Albert did like it is running a pay the slender slider.
Oh.
<laughs> Albert ขึ้นทางนู้นดิลูก มันเขามีบันไดให้ขึ้น <laughs> เจ็บนะนั่นน่ะ เจ็บนะนั่นน่ะ
Okay, come on, Albert. Uh, we go up.
Daddy the Albert go.
Uh, you can go this way. Come on. Come on.
No, we're fine.
โอ้ <laughs> ขาอ่อน ง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย Albert เนี่ย
Way and uh, I can go to the river.
Baby so heavy. Hey, Albert play here, you see. Albert Albert เล่นอันนี้กับแม่ไหมเนี่ย นี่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 มีหมากรุกใช่ไหม อะไรเนี่ยหมากรุกเหรอเนี่ย Where daddy is the is the wind here?
You see, it's like uh,
The wind no.
yeah, but I can.
Is here wind no. Yeah.
Oh, I can only put it. Uh, like then you block it like one. Yeah, then you see who coming first. Uh,
ผู้เฒ่าสิเล่นเกมระบาด
uh, so I must. Uh, I think the first one to come. Uh,
อ๋อ
they, I mean, you can only put it like uh, you can go back and that.
อ๋อ
You can go there.
อ๋อ Mommy think is a
Yeah, the, the first one uh, have who is coming going first.
อ๋อ
No, baby falling.
น่าจะ
Baby wanna go looking, looking around.
ต่อกันสามอันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าชนะมั้ง เดินคนละตา โอเค
In the afternoon, if we don't sleep so long time tomorrow.
โอเค
You understand?
Yeah.
Today we yeah, so tired today.
อื้อหือ
And
เลือกเพื่อลูกโดยเฉพาะนะเนี่ยโรงแรมเนี่ย <laughs> ฝั่งนู้นมันมีอะไร Go come on. โอ้ ลมโชยมากลิ่นบุหรี่ก็ตามมา โอ้มือ สาม ก็เป็นสามทุ่ม ดอกไม้สวยไหมลูก
หอมดอกไม้
โอเค เปิดหอมดอกไม้ ไปเดิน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  เดินไปข้างในหนูไป นี่เรามากิน breakfast ตรงนี้พรุ่งนี้เช้า breakfast ตรงนี้พรุ่งนี้เช้า เอาไป come on เหมือนเอเชียทีกบ้านเราไหม อันเบิร์ต come on ตรงนี้ก็จะเป็นถนน สวยนะเนี่ย อันเบิร์ต come on อย่าเข้าไปลูก สวยนะเนี่ย นู่นนู่นเดินไปนู่น อู้สวยมากเลยดูถนนตรงนู้นสิ ผม เป็นร้านอาหาร ร้านขายเสื้อผ้า นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้า นี่จะเป็นเสื้อผ้าเด็กมั้ง อัมเบอร์เกอร์ ไม่โยนลูก อันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าเด็ก ลดสิบสิบโอ้ผู้ใหญ่ก็มี ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเบิร์ต come on อันเบิร์ตมันจะไปโดนกระจกเขานะลูก เสื้อสวยมากเลยนะ ร้านเนี้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น โอเคเรากลับแล้วสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนไปถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ กลับตัวกลับไปนอนก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย